สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอ้ย ขอไปค่ะ หนูถอยไปไกลเลยนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรามาถึงผู้ที่เกิดราศีมิถุน หรือลัคนามิถุนแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคม มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ มาดามขออนุญาตชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณนะคะ เราจะดูกันแบบจักรราศีค่ะ ชิ้นที่หนึ่งได้ เจ็ดห้า ชิ้นที่สอง สี่สี่ ที่สาม แปดสอง ชิ้นที่สี่ สี่สาม ชิ้นที่ห้า สามสอง ชิ้นที่หก เก้าสอง ชิ้นที่เจ็ด เจ็ดเก้า ชิ้นที่แปด เจ็ดหก ไปค่ะ ชิ้นที่เก้า หนึ่งศูนย์ ชิ้นที่สิบ ศูนย์สอง ชิ้นที่สิบเอ็ด สามสาม ชิ้นที่สิบสอง ห้าหก ค่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุน เขาบอกว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดใจพอสมควรเลยนะ เขาบอกว่ามันจะมีปัญหาจากผู้ใหญ่เข้ามารุมเร้าเรานะคะ เพียงแต่อาจจะตัวเราเองอ่ะ อาจจะเป็นคนจู้จี้จุกจิกขี้บ่นไปสักนิดนึง มันก็เลยทำให้เรามีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะตัวเราเองอาจจะถูกผู้ใหญ่บ่นว่า หรือเราอาจจะเป็นคนขี้บ่นเองก็ได้ เพราะอันนี้เราดูแบบรวมๆกว้างๆนะคะ ถ้าเราเป็นคนขี้บ่นเองคนที่อยู่ด้วยกับเราเขาก็จะอึดอัด หรือบางทีเราบ่นใครไปแล้ว แล้วเขาไม่ได้ทำตามอย่างที่เราต้องการ เราก็จะเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่อึดอัด พูดไม่ออก บอกไม่ถูก ไม่ได้ดังใจ จะเป็นประมาณนั้นสำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุน แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายถูกบ่น เราเองเราก็จะต้องอึดอัด ในช่วงนี้เขาบอกว่าชาวราศีมิถุนเอง มันเป็นช่วงปิดเทอมเนาะถ้าสมมุติว่าจะพูดถึงเรื่องการเรียน การเรียนเป็นช่วงปิดเทอมก็จริงแต่ว่าก็ประกาศผลสอบ ช่วงเนี้ยการประกาศผลสอบออกมาสำหรับชาวราศีมิถุนไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คาดคิด อาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่บ่นได้ แต่ถ้าชาวราศีมิถุน คนที่ทำงานทำการแล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ช่วงนี้มีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ นะคะ ใครที่ทำงานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดหงุดหงิด ไม่รู้มันมาจากอะไรบอกไม่ถูก หงุดหงิดโดยไร้สาเหตุ เป็นเอง ถ้าอายุ สี่สิบห้าสิบอัพแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าฮอร์โมนมันแปรปรวน แล้วมันทำให้คุณเป็นแบบนั้น แต่ถ้าคนที่อยู่ในวัยทำงาน ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเครียดกับเรื่องงานมากเกินไป งานยากงานลำบากหรืองานที่มันมีปัญหามากๆ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่โยนมาให้เรา จนทำให้เราอะทำอะไรขยับตัวทำอะไรไม่ได้เลย ต้องทำอยู่แต่สิ่งนั้น เพราะเขามองว่าเราเก่ง มองว่าเรามีความสามารถ เลยกลายเป็นว่าเหมือนเราถูกเอารัดเอาเปรียบ อึกอักอะไรก็นึกถึงเรา อึกอักอะไรก็นึกถึงเรา จนทำให้เรารู้สึกว่า อึดอัดน่ะทำไมต้องเป็นแต่เราคนเดียวล่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ามาดูเรื่องการเงินสำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนดีมากเลยดิดูมาสามราศีราศีมิถุนการเงินดีมากเลยทีเดียวนะคะ เขาบอกว่ามีเงินเหลือกินเหลือใช้ เหลือกินเหลือเก็บได้เลยทีเดียว แต่คุณก็เป็นคนที่ กินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่เงินไม่ขาดมือ มีเงินเหลือเก็บนะคะ เป็นช่วงที่การเงินดีสะพัดเข้ามาหาตัวเรา แต่ก็เป็นช่วงที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เพราะอะไร เพราะมันเป็นเดือนเมษา มันมีเรื่องเที่ยวเยอะอะ วันหยุดก็เยอะ มีเรื่องเที่ยวก็เยอะเนาะ วันนักขัตฤกษ์วันสงกรานต์จะมีไหมที่จะอยู่กับบ้าน มันก็น้อยคนอะที่จะอยู่กับบ้าน ต้องคนที่วัยอย่างมาดามนี่แหละ ที่อยู่กับบ้าน หกสิบกว่าแล้วอย่างเงี้ย ถึงจะอยู่กับบ้านเนอะ แต่ถ้าวัยที่เขายังวัยรุ่นวัยทำงาน ก็อยากจะไปพักผ่อนเปิดสมอง เอ่อ เขาเรียกว่ารีแลกซ์ตัวเองบ้างไปชาร์จแบตบ้าง ถึงจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่ก็ยังมีเงินเหลือนะคะ เรียกว่าการเงินไม่สะดุด ตำแหน่งต่อมาพันธุ เอ้ย สหัชชะ สหัชชะในที่นี้ได้แปดสอง แปดสองเขาบอกว่า <coughs> เอ่อ เพื่อนฝูง เพื่อนฝูงที่สนิทหรือญาติพี่น้องที่สนิทกันเนี่ย มีเกณฑ์ของการที่จะมาขอหยิบขอยืมเงินเรานะ ยืมเงินเราแล้วอาจจะหนี อาจจะไม่คืน อาจจะหาหน้าไม่ไม่เจอหน้ากัน ไม่รู้ย้ายไปอยู่ที่ไหนจะเป็นประมาณนั้น ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะ เพราะจะมีญาติพี่น้องเข้ามาขอหยิบขอยืม ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องของตัวเราเอง ก็จะเป็นญาติพี่น้องของคู่ครองเรานะคะ ที่จะเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินเราแล้วอาจที่จะ นิ่งหายไปเลย ทำแล้วก็ ไม่สนใจที่จะ มาคืนเราด้วยนะคะ ตำแหน่งต่อมาพันธุได้สี่สามพันธุในที่นี้หมายถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว หรือแม้กระทั่งอาคารที่อยู่อาศัยเจ้าที่เจ้าทางเป็นอย่างไรนะคะ สี่สามในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อ ถ้าพูดถึงอาคารที่อยู่อาศัยเขาเรียกว่าดีอาคารที่อยู่ทำ เขาเรียกว่า บ้านช่องห้องหับดูดีดูมีราคาหรือเขาบอกว่าคนมองว่าเป็นบ้านคนรวยก็ว่าได้ แต่ถ้าถามถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นักขิงก็ลาขาก็แรง แย่งกันเป็นใหญ่ นะคะแต่ถ้าถามถึงเรื่องเจ้าที่เจ้าทางเขาบอกว่าให้หมั่นสวดมนต์นะแล้วก็ เอ่อถวายน้ำหรือไม่ก็ ทุกวันพระก็ไหว้ผลไม้บ้าง เจ้าที่เจ้าทางดีทำให้บ้านเนี้ยมีทรัพย์นะ ทำให้บ้านมีทรัพย์ได้โดยเฉพาะใครที่บูชาพญานาคใครที่นับถือพญานาคอย่าลืมท่านต้องหมั่นนึกถึงท่านบ่อยๆนึกไม่ใช่แค่นึกถึงนะคะหมั่นนึกถึงหมั่นไหว้หมั่นสวดมนต์สวดมนต์บางคนบอกโอ้ไม่มีเวลาขึ้นไปสวดมนต์คุณนอนแล้วคุณสวดก็ได้เอาจริงๆนะถ้าเราตั้งใจจะสวดถ้าเราเหนื่อยจริงๆ เราคุณนอนแล้วคุณก็สวดก็ได้บทของท่านก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายสวดมนต์ให้ท่านแล้วก็ระลึกถึงท่านว่า บุญกุศลที่การสวดมนต์ในครั้งนี้ เป็นความตั้งใจจริงของเราเราเหนื่อยจากงานมาเราสามารถทำได้เท่านี้ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลทำให้ท่านน่ะปกปักรักษาคุ้มครองดูแลให้คนในครอบครัวแคล้วคลาดปลอดภัยและให้เราให้ชีวิตการงานเรามีความเจริญรุ่งเรือง ใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีก็ให้ขอให้ปัดเป่าออกไปขอให้คนที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อเราถ้าสามารถคิดดีกับเราได้ก็ให้ให้หันกลับมาคิดดีต่อเราแต่ถ้าไม่สามารถคิดดีกับเราได้ก็ขอให้ปัดเป่าออกไปให้ไกลที่สุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็ชีวิตเราก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้น ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งปุตตะปุตตะเขาบอกว่า ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนเนี่ยมีความคิดความอ่านที่จะอยากจะทำอะไร ใหม่ๆมีโครงการใหม่ๆอยู่เหมือนกันมี มีคนช่วยมีคนคอยอุปถัมภ์นะดวงเนี้ยดวงนารีอุปถัมภ์คำว่านารีอุปถัมภ์คนจะไปคิดว่าเป็นดวงของผู้ชายไม่ใช่นารีอุปถัมภ์เนี่ยอุปถัมภ์ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็ไปอยู่ใกล้ๆผู้หญิงที่มีอำนาจวาสนาบารมีเหนือคุณ อย่างเช่น มีตำแหน่งหน้าที่การงานเหนือคุณ แต่เขาอายุน้อยกว่าเรา หรือว่ามีฐานะที่ดี แต่เขาอายุน้อยกว่าเรา เขาจะ support คุณได้ เขาจะช่วยเหลือคุณได้นะคะ หรืออาจจะไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขาอายุมากกว่าเรา แล้วเขามีวุฒิภาวะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี เขาช่วยคุณแน่นอน แต่เป็นการช่วยแบบลับๆ ทำให้ธุรกิจที่คุณคิดที่จะเริ่มต้นทำใหม่ๆเนี่ย อย่าไปกลัวๆกล้าๆ อย่าไปแอบๆทำ ทำไปเลย ตั้งใจทำจริงไปเลย อย่าไปลองทำดู มันจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ แต่ขอให้เป็นช่วงหลังหลังสงกรานต์ไปก่อน สำหรับเอ่อต้องบอกก่อนว่าสำหรับหลังสงกรานต์เนี่ยกาลโยคเปลี่ยนเนี่ยวันต่างๆสำหรับชาวราศีมิถุน ใครที่เกิดวันเสาร์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษา ในช่วงเช้าคุณยังเป็นธงชัยอยู่นะ แต่พอหลังวันเอ่อพอวันที่สิบห้าเมษาช่วงบ่ายกาลโยคเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นโลกาวินาศนะ เพราะฉะนั้นน่ะวันที่สิบห้าเนี่ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนกาลโยค ถ้าเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยวันเสาร์จากวันเสาร์สิบห้าเมษาไปแล้ว เพราะฉะนั้นเอาวันเสาร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เมษาดีกว่า ยังเป็นวันธงชัยคิดทำอะไรรีบทำเลย จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าวันเสาร์หลัง ตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ สิบสี่ เมษาปีหกแปดเลย มันเป็นโลกาวินาศ เพราะฉะนั้นวันเสาร์ไม่เหมาะกับที่จะทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า วันศุกร์ทั้งอุบาทและโลกาวินาศยังไม่ควรทำอะไร กาลโยคจะเปลี่ยนตอนช่วงบ่ายก็ มันเปลี่ยนแต่ก็วันศุกร์ไม่มีผลอะไร วันศุกร์ก็จะเป็นวันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนวันศุกร์ยังไม่ควรทำอะไรทั้งสิ้น เพราะทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศเลยนะคะ ส่วนวันพฤหัสบดีวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเป็นวันธรรมดาไม่ได้มีวันอะไรเข้าไปข้อเอ่อเข้าไปอยู่ในในดวงในดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัส แต่พอกาลโยคเปลี่ยนวันที่สิบห้าเมษายนผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีจะอธิบดี พอเป็นวันอธิบดีปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้คุณทำอะไรแล้วราบรื่นมากยิ่งขึ้น ส่วนผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่คุณเป็นอธิบดีทำอะไรก็รีบทำซะ หลังวันพุธไปก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดี ไอ้หลังวันที่สิบห้าเมษาไปก็ไม่ใช่จะไม่ดี แต่ว่ามันไม่ได้เป็นวันสำคัญอะไรนะคะ ส่วนวันอังคาร จะเป็นวันธงชัยหลังวันที่สิบห้าไปแล้ว สิบห้า เอ่อ สิบห้า เมษาปีนี้ถึงเมษาปีหน้านะคะ เป็นธงชัย ส่วนวันจันทร์ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า เอาแค่สิบสี่พอ เพราะสิบห้าเดี๋ยวกาลโยกจะเปลี่ยนละ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่ ถือว่าจะทำอะไรก็ทำได้ ไม่ ไม่ได้ไม่เสีย กลางๆธรรมดา แต่วันที่สิบห้าปุ๊บ กาลโยกเปลี่ยนปุ๊บ มันจะเป็นอุบาท จะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นก็ ใครที่เกิดวันไหนก็พิจารณาเอาเองแล้วกันว่าคุณจะลงมือทำธุรกิจในเดือนนี้คุณจะลงมือทำในตอนไหน คุณก็เลือกทำหาวันดีๆเอานะคะ ตำแหน่งต่อมาวิเอ่อ อลินะคะ อลิได้เก้าสอง เก้าสองในที่นี้เขาบอกว่า อลิเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวคุณ จากอารมณ์ของคุณ หรืออลิจะเกิดขึ้นจากอ้อเดี๋ยวก่อนนะคะ ขออภัย ตำแหน่งสามสองเมื่อกี้นี่ที่ปุตตะเนี่ย มาดูที่ความรักของคนโสด เขาบอกว่าคนโสดเป็นช่วงมีเสน่ห์ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาแต่เป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะ ต้องระมัดระวังดูให้ดีนะ เข้ามาพูดจากับเราดี ดูแล take care เราดี แต่เป็นคนมีเจ้าของแล้ว เพราะฉะนั้นระวังจะเป็นรักสามเศร้า หรือระวังเราจะผิดศีลข้อสาม เพราะฉะนั้น ต้องระวังสิ่งนี้ให้มากที่สุดจะดีกว่า เราจะถ้าเราผิดศีลข้อสาม ชีวิตมันจะดิ่ง ชีวิตมันจะกำลังพุ่งขึ้นอยู่เนี่ยมันจะตกหวบลงมาทันทีเลยนะคะ ส่วนตำแหน่งต่อมาอลิได้เก้าสอง เก้าสองในที่นี้เขาบอกว่า ความผิดพลาดหรืออลิหรืออุปสรรคเนี่ยเกิดขึ้นจากตัวเราจากอารมณ์ของเราที่แปรปรวน โดยเฉพาะ บางคนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงด้วยนะ นะคะ เพราะว่าผู้หญิงจะทำให้คุณเนี่ย มีอุปสรรคเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ผู้หญิงจะทำให้คุณมีอุปสรรคต่างติดเอ่อเกิดขึ้นได้นะคะ อย่างเช่นอาจที่จะ ทำเหมือนดีกับเรา แต่ไม่ได้ดีกับเราจริง หรือใครที่มีธุรกิจส่วนตัว ลูกน้องที่เป็นผู้หญิง ลูกน้องบริวารที่เป็นผู้หญิง เอาใจมันยาก เข้าใจมันยาก อารมณ์มันแปรปรวน <coughs> ต้องระวังสักหน่อยนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่ ถ้าเจ้านายเป็นผู้หญิงเจ้านายอารมณ์หงุดหงิดง่าย แปรปรวนง่าย แต่ทำให้เราเนี่ยเป็นอุปสรรคในการทำงานของเรา เพราะเราไม่เข้าใจเขา ไม่รู้ว่าวันนี้เดี๋ยวก็ดี ดีอีกวันหนึ่งก็ร้าย มันก็เลยจะต้อง เราต้องพยายามทำตัวให้เหมือนกับเป็นตุ๊กแก เปลี่ยนสีให้ได้ ปรับตัวเข้าให้ได้ แล้วเราจะเอาตัวรอดได้นะคะ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งปัตตนิ ปัตตนิในที่นี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วได้เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเขาบอกว่าระมัดระวังคำพูดคำจาที่ใช้คำพูดกันแรงเกินไป สำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุน ระวังคู่ครองจะทนไม่ไหวกับอารมณ์แปรปรวนอารมณ์หงุดหงิดง่ายของคุณ ใช้คำพูดคำจาแรงเกินไป มีเกณฑ์ของการแตกหักเกิดขึ้นได้ เลิกลาหย่าร้างได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้ว สามารถที่จะเข้าอกเข้าใจกันว่า เออ เขาเป็นอารมณ์แบบนี้เอง เออ เราเป็นอารมณ์แบบนี้เอง แฟนเราเข้าใจเราหรือเราเข้าใจแฟนเรา มันก็จะสามารถข้ามผ่านไปได้ แต่ก็จะข้ามผ่านไปได้แบบชนิดที่เรียกว่าน้อยเนื้อต่ำใจกันอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสักนิดนึง ทางด้านอารมณ์ใช้คำพูดคำจาเกรงใจกันบ้าง สำหรับชาวราศีมิถุน ใช้คำพูดเกรงใจคู่ครองบ้าง ไม่งั้นมีเกณฑ์ของการเลิกลาหย่าร้างได้ ตำแหน่งต่อมานะคะ ตำแหน่งมรณะ การเจ็บป่วยจากลา เอ่อ เจ็บป่วยจากลาอุบัติเหตุนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่า หรือการพัดพรากสูญเสียได้เจ็ดหก เจ็ดหก ในที่นี้ มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะ ระวังเกี่ยวกับระบบประสาททุกส่วนในร่างกายใครที่นอนไม่หลับ มีเกณฑ์ที่จะเป็นระบบประสาทเกี่ยวกับเรื่องน้ำเหลืองนะคะ คือเป็นภูมิแพ้แบบรักษาไม่หาย หรือภูมิแพ้เป็นพิษ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ ผู้ชายให้ระวังเรื่องต่อมต่อมลูกหมากบวมโต ระวังเกี่ยวกับเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ หรือแม้กระทั่งโรคมะเร็งซีสต์นะคะ ช็อกโกแลตซีสต์ระวังด้วย จะมีเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นใครที่กลั้นปัสสาวะนานๆ มีเกณฑ์กระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือ กระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้น หรืออาจจะมีการฉี่ออกมาเป็นเป็นสีเลือดได้เลยนะ ใครที่ชอบกลั้นปัสสาวะมากๆ ต้องระมัดระวังนะคะ ตำแหน่งต่อมาสุภะสุภะคืออำนาจวาสนาบารมี ในที่นี้เขาบอกว่าได้หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เขาบอกว่า มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ต้องช้าอีกนิดนึง อาจจะเป็นไตรมาสต่อไป หรืออาจจะเป็นไตรมาสสุดท้ายของปีก็ได้ที่จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตอนนี้ยังไม่ได้เลื่อนนะ ช้าออกไปหน่อย แต่มีเกณฑ์ได้เลื่อน ถ้าตำแหน่งกัมมะนะคะ กัมมะได้ศูนย์สอง กัมมะการงานมั่นคงไหม ใครที่สมัครงานเพิ่งสมัครงานแล้วได้งาน เป็นการทดลองทำงานนะ เขาอาจจะเอาคุณออกก็ได้ อาจจะไม่เอาคุณอยู่ต่อก็ได้ สิ่งที่จะทำให้คุณได้นั่นคือการที่เรียกว่า หนึ่ง ต้องรู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็น รู้จักที่จะทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตน ขยันไม่ใช่อ่อนน้อมถ่อมตนประจบอย่างเดียว แต่ไม่ขยันไม่ได้ ต้องมีความกระตือรือร้น ในที่นี้ผู้ใหญ่มองอยู่ว่า งานของคุณยังไม่มีผลงาน ผลงานน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจึงถูกเลื่อนออกไปเป็นไตรมาสสุดท้าย เพราะเพราะสาเหตุนี้นะคะ ดังนั้นสร้างผลงานให้มากกว่านี้ มีคนคอยสนับสนุนแต่เขาสนับสนุนอะไรคุณมากไม่ได้ เนื่องจากว่าผลงานยังน้อยเกินไป หรือเขาอาจจะมองว่ากระตือรือร้นให้มากกว่านี้อีกสักนิดนึง แล้วถึงจะได้ถึงจะผลักดันได้มากกว่านี้นะคะ ตำแหน่งต่อมา ลาภะลาภะได้สาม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 เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภนะ นะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภก้อนโต แต่ต้องบอกก่อนนะว่ามันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน ด้วยชาวราศีมิถุนที่ขึ้นมาเนี่ย การเงินเรื่องการเงินดี เรื่องโชคลาภก็ดี แต่มันขึ้นอยู่กับวาสนาว่าใครทำบุญมากก็ถูกหวยก้อนใหญ่ ใครทำบุญน้อยก็ถูกน้อย เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าไหนมาดามบอกว่าได้ลาภก้อนโตทำไมถูกแค่ยี่สิบบาท ก็ถ้าคุณทำบุญยี่สิบบาท คุณก็ถูกยี่สิบบาท ถ้าคุณทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนแบบคนอื่นที่ก็ทำเขาก็ถึงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งนะไม่ใช่ใบเดียวด้วยบางทีสิบใบสิบห้าใบอะไรของเขาแล้วแต่เพราะเขามีปัญญาที่จะซื้อ เขามีกำลังเงิน เขาก็เลยมีกำลังที่จะถูกเยอะนะคะ ตำแหน่งต่อมาวินาศได้ห้าหก ห้าหกในที่นี้ถ้ามามองที่ศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมี แต่ถามว่าทำอะไรเราได้ไหมเขาไม่ได้เขายังไม่ได้คิดทำอะไรเรา แค่แค่เขาเป็นคนคอยจ้องจับผิด เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเป็นคนเจ้าระเบียบ คอยจ้องจับผิด คอยดูว่าเราทำอะไรผิดหูผิดตาไหมผิดที่ผิดทางไหมทำอะไรดูไม่ดีไหมถ้าเมื่อไหร่ที่ทำไม่ดีปุ๊บเนี่ย เอาล่ะเขาก็จะคอยฟ้องผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นถามว่าทำได้ไหมทำไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนค่อนข้างเก่ง ค่อนข้างมีความสามารถอยู่ ก็เลยทำให้เขาทำอะไรคุณได้ลำบากหน่อย แต่ถ้าถามถึงเรื่องคดีความมีไหม ใครที่มีคดีความอยู่ หรือใครที่กำลังมีปัญหาอยู่ มีเกณฑ์ถูกถูกฟ้อง มีเกณฑ์เอ่อมีเกณฑ์ที่จะต้องถูกฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีเรื่องมีราว ก็พยายามอย่ามีปัญหากับใคร เพราะมีเกณฑ์จะมีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาลได้นะคะ แต่ถ้าถามถึงว่ามีคดีแล้วจะชนะคดีไหม ในนี้ยังไม่ได้บอกว่าชนะคดีไหม แต่เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการขึ้นลงขึ้นศาลกันนะคะ แต่ถ้าถามถึงอนาคตข้างหน้าจะได้สุขสบายไหม ภายในเดือนเมษายนนี้ถ้าขยันแล้วจะมีความสะดวกสบายเกิดขึ้นไหม เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่คุณพัฒนาเรื่องการเงินนะคะ เป็นเอ่ออันนี้มันเป็นการเงินวิชาการใครที่เป็นครูบาอาจารย์ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณเลยทีเดียว คุณมีเกณฑ์การพัฒนาต่อยอดเรื่องการเรียนการสอนทำให้คุณมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกล แต่ถ้าสำหรับคนที่ทำงานประจำทั่วไป ก็ต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะได้ให้ตัวคุณเนี่ยมีความรู้เพิ่มเติม มีเอ่อเขาเรียกว่ามีศักยภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ถึงจะดีนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว เห็นว่าการอ่านโดมิโนของมาดาม อ่านยังไงถึงมันถึงสมมติดูเป็นเรื่องราวเดียวกัน ดูมันดูมันอ่านได้ยังไงแค่ตัวเลขแบบนี้เล่าเป็นเรื่องเป็นราวได้ สนใจเรียนกับมาดาม มาดามมีเปิดสอนนะคะ ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน ไปที่ Facebook ของมาดามค่ะ Facebook มาดามชื่อมาดามณัชคนอ่านดวง เป็นภาษาไทย ทัก inbox ไปนะคะ ว่าสนใจอยากจะเรียน มีหลายศาสตร์ตั้งแต่ไพ่ทุกศาสตร์เลยค่ะ มาดามสอนได้หมดนะคะ เพราะมาดามโดมิโน มาดามเป็นเจ้าของศาสตร์เอง ไพ่โคโคโลโน มาดามเป็นเจ้าของศาสตร์เอง คิดค้นเองนะคะ จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยหมดแล้ว สนใจทัก inbox ไปว่าสนใจอยากจะเรียนโดมิโน มาดามจะเอา รายการสอนให้ดูว่าค่าค่าเรียนเท่าไหร่ในแต่ละวิชา หรือใครสนใจที่อยากจะเช็คดวงกับมาดาม อย่างละเอียดที่เป็นดวงของตัวคุณเอง ไปที่ Facebook มาดาม สนใจดูดวงนะคะ ทักไปว่าสนใจดูดวงมาจาก YouTube มาดามก็จะให้ดูค่าครูว่าค่าครูมีหลายรูปแบบ คุณสนใจจะดูแบบไหน ก็ทักมาได้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ